มีคนบอกว่าโอ้จังเป็นเสือยิ้มยาก จริงๆไม่ยิ้มยากนะคะ
じゃあ最初からこっちから歩いてきた。
บรรยากาศดีมากเลย
いろんな滝が順々にあるから。
เป็นร้านโบราณนะคะ อยู่บนภูเขา
すぐそばない。
うん？
歩いて少しごじゅっぷんじゅうごふん歩いて。
あ、ない。
ない。
แล้วก็แกทำโมจินะคะ เป็นโมจิแบบโบราณ คนแก่ทำเลยจริงๆ รสชาติแบบอร่อย อร่อย confirm นี่นะคะป้าแป๋วก็เลยจะซื้อไปกินนะคะ เห็นไหมคะ ร้าน เป็นร้านที่แบบโบราณดั้งเดิมมากเลย ร้านโบราณ ร้านเก่าแก่ สไตล์เก่าของญี่ปุ่นนะคะ
よもぎの餅。
これね。
トイレ
はい。
トイレこっちですか。
はい。はい、自然食の美味しいお餅いかがでしょうか。はい、じゃあこれななひゃくえんになりますね。
はい、ちょっと待ってください。さんすごいでしょうね。
うん、昔は人が多かった。
うーん。
え？渓谷はこの道だけど、行ってじゅうごふんのところに北使うトイレがある。ほんで一周やってゆっくりよじかんコース。
歩くとよじかん。
うん、ゆっくりよじかん。うん。
อากาศเย็นมีอ่างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาบนบนภูเขานะคะ อากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นบรรยากาศเขื่อนเก็บน้ำนะคะ ที่ป้าแป๋วกับโอจังมาจอดกินข้าวกันเนาะมาจอดรถกินข้าวกันระหว่างที่จะไปทำธุระกัน ก็นี่ค่ะ มีค่าบรรยากาศ ร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายของโอจังนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะโอนิงิรินะคะป้าแป๋วปั้นเองเนี่ยค่ะโอนิงิริแล้วก็โกจิโอจังค่ะ แล้วก็มีวินนา แล้วก็มีเบคอนพันเห็ดนะคะ พันเห็ด แล้วก็พันพริกหวาน แล้วเอ่อแล้วก็มีปลาซาเกะนะคะ หรือปลาแซลมอนย่างนะคะ ปลาแซลมอนย่าง ค่ะไอ้นี่ของโอจังนะคะ เป็นโต๊ะของโอจังโต๊ะของป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วก็จะใช้รากไม้อันนี้นะคะ เป็นโต๊ะโอ้ยได้ยินเสียงไอ้นี่ไหมคะ
食べるのどうじゃない？
เสียงจักจั่นร้อง กับข้าวของป้าแป๋วนะคะ ที่ป้าแป๋วเอามาวันนี้นะคะป้าแป๋วก็จะมีส้มตำว้ายมดขึ้น ป้าแป๋วจะมีส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะคะ อันนี้ป้าแป๋วฉีก <laughs> ฉีกกินไปเมื่อกี้นี่หิวข้าวมีมดไต่ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างส้มตำปลาร้านะคะ ก็มีข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ กับข้าวของป้าแป๋วนะคะ สบายมากเหมาะกับการปิกนิกมากเลย นี่ค่ะ เป็นภูเขา แล้วโอจังนั่งกินข้าวอยู่ ให้โอจังกินก่อน มีแคมป์นะคะ มี คนเขาก็มาตั้งแคมป์มาอะไรกันเหมือนกัน เดี๋ยวคราวหน้าป้าแป๋วจะพาไปแคมป์นะคะ แคมปิ้งญี่ปุ่น เนี่ยค่ะ อ่างเก็บน้ำเขา อ่างเก็บน้ำของญี่ปุ่นนะคะ นะป้าแป๋วซูมให้ดูเนาะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะน้ำจะเป็นสีเขียว สะอาดสะอ้าน ร่มรื่นมาก เหมาะกับคนที่มีอายุสูงวัยวัยสวอย่างป้าแป๋วนี่นะคะ กับโอจัง นี่เหมาะมากเลยค่ะ ที่จะต้องที่จะมานั่งพักผ่อนกันนะคะ นะคะโอ้ยป้าแป๋วชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย มันทำให้เราแบบอากาศมันสดชื่น มันป้าแป๋วบอกไม่ถูก ป้าแป๋วเอาความสุขมาเผื่อทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็มาถูกทางกับป้าแป๋วแล้วค่ะ นี่ค่ะ สงบร่มรื่น นะคะลมพัดใบไม้ปลิว เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ นั่งพักผ่อนกัน ฝั่งทางโน้นก็มี เดี๋ยวป้าแป๋วจะไปถ่ายให้ดูฝั่งทางโน้น นี่ค่ะ ข้างล่างเราก็เดินลงไปเที่ยวได้นะคะ โอ้ยดูสิ ลมพัดใบไม้แบบหืมป้าแป๋วบอกไม่ถูกค่ะ บรรยากาศอ่ะ มันใช่สำหรับวัยสูงวัยแบบป้าแป๋วนี่เนาะวัย วัยสวอ่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ร่มรื่น โอ้จังหิวข้าวโอ้จังนั่งโซยอยู่ รอบๆ เนาะ มันร่มรื่นดีไหม เนาะ โอ้ยป้าแป๋ว จริงเลยบรรยากาศแบบนี้มันสุดยอดละ เสียงจักจั่นร้อง บ่งบอกถึง นี่แหละหน้าร้อนญี่ปุ่นมาแล้วค่ะเสียงจักจั่นร้อง ดอกอายาแมะไปดูดอกอายาแมะ ช่วงนี้ดอกไม้บานนะคะดอกอายาแมะก็จะบาน ไปดูดอกอายาแมะ ชอบนี่เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลย พลิ้วลม โอ้ยมีผีเสื้อน้อยบินมาด้วยเห็นไหมคะ มันเป็นธรรมชาติที่หาซื้อไม่ได้ เห็นไหมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอดูหน่อยนะ ว้าวว้าวว้าวบินไปแล้ว ดูลม <laughs> ลมพัดใบไม้เย็นเย็นอันนี้ก็ต้นเมเปิลนะคะ ต้นเมเปิล เวลาใบไม้เปลี่ยนสีนี่สวยมากเลยค่ะเนี่ยต้นเมเปิล นี่คือดอกเขาเห็นไหมคะ ดอกเมเปิลเม็ดเมเปิลเต็มเลย อากาศเย็นร่มรื่น เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ต้นเมเปิล สวยมากเลย อร่อยไหมโอจัง ที่โอจังดื่มนี้นะคะ คือเป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ อืมหิวจริง แล้วก็เดินเลาะ เดินเลาะดู นะคะ สวยไหม เสียงนกเสียงกา เสียงนกเสียงการ้อง บรรยากาศสวยมากเลย ตอนนี้รู้สึกครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ฝนจะตกเลยอ่ะ ดอกไม้ก็สวยสวย ดอกไม้ ลมแรงเนาะอาจจะได้ยินเสียงลมแรง สวยมากเลย เดี๋ยวกับโอ้จังจะไปธุระกันดูซิยังมาลันล้ากันอยู่แถวนี้ ไม้สวย นี่ทางที่ป้าแป๋วเดินมาเมื่อกี้นี้ มากินกับป้าแป๋วค่ะ มากินกับป้าแป๋วกันเร็ว ไก่ย่าง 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 <laughs> ซื้อที่ปากคลองนะเนี่ย <laughs> ซื้อที่ปากคลอง มา อร่อยมากเลยค่ะ อืม อืมมีมดด้วย ธรรมชาติ มากินกับป้าแป๋ว มาชิมส้มตำกับป้าแป๋วกัน ข้าวเหนียวส้มตำ อากาศนะคะ ไม่ใช่ไอ้นี่นะ ค่อนข้างจะออกจะหนาวหน่อยนิดนึง <laughs> ข้าวเหนียว ทุระทุเรง อืม มา เปิดมือนะคะ วันนี้ป้าแป๋วเปิดมือ อืม
だからまず限界だね。やばい。こう、で。これ変なやつだ。
อร่อย อืม มีมดไต่ด้วยค่ะ ธรรมชาติจริงๆเลย อืม ไก่ซื้อจากปากคลองตลาด โอ้ย ปากคลองตลาด ซื้อที่ปากคลองนะคะ <laughs> อืม มากินกับป้าแป๋ว มิเต โอจังฮิโตมิ
よいしょ。これおむすび食べちゃうよ。で、これ、オレンジ。手がしびした。そうっぽいな。なんだこれ。限界だ。
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อืม กล่องข้าว อืม มีแมงมีมดด้วย อืม อร่อย ผักชะอม ป้าแป๋วก็มีผักชะอมผักบุ้งนะคะ อืม ข้างๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ ผักบุ้ง อืม อร่อย เก้าอี้ดีมากเลยขอนไม้ อืม จังชิวๆจะได้ อืม กับข้าวเหนียว ระหว่างทางเขาก็จะมีคนญี่ปุ่นมาพัก จอดรถพัก โอ้ย ส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ จัดจ้านรสจัดจ้าน เสียงเขาเล่นกันค่ะ คนญี่ปุ่นเขามาจอดรถพักแล้วเขาเล่นกัน อืม อืม ไม่มีที่วางกล่องข้าวเหนียว
これ、これ食べるのこれ。
อืม
はい。
こっち置いて。
ここ、ここ、これ燃えるもん。
こっち、これ。
うん、これ。
อืม มีมดขึ้นด้วย
え
เขาเล่นกัน ข้างๆ อืม ใช้มือเปิบ ถ้าไม่รู้จะ ไก่ย่างสูตรหมักป้าแป๋วนี่นะคะป้าแป๋วจะหมักอ่า ซอสอ่ายากินิกุของญี่ปุ่นน่ะ อร่อย อืมได้ยินเสียงนกไหมคะ บรรยากาศ อืม
うん、おにぎり完食。美味しい。
อืม ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ อืม
これっぽいいいでしょ。もっとしないと。これはないでしょ。
อืม ชะอม ชะอมสดสดซื้อมาเมื่อวาน โอ้จ้ะ อ๋อจะให้กัน
いや。这个我
อืม ป้าแป๋วขับรถกันเล่นๆไปนะคะ อีกประมาณ อันนี้ข้าวเที่ยงของป้าแป๋วกับโอจัง อีกประมาณ นี่จัง โอจัง
うん。
สองชั่วโมง อีกประมาณสองชั่วโมง ขับเล่นกันไปเรื่อยๆค่ะ ไปธุระ ไปธุระกัน ไก่นะคะกินขาตรงนี้มันอร่อย อืม
あ、食べ。
โอ้จังหนาว <laughs> อืม อร่อย ฟันไม่ค่อยดีป้าแป๋ว อืม อืมชะอม
ああ、食べ食べ食べ。
อืม คนญี่ปุ่นเล่นอยู่ข้างๆอืมป้าแป๋ว
いや、これ一緒だ。関東あれ一緒。
ชะอมอร่อยมากอะครับ อืมน้ำผัก
そうそう、一緒。
ชะอมกับส้มตำ อืมบรรยากาศ ลมมะเขือ
これ山数えたな。
ผลไม้ป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วก็มีลูกวีว่า ไม่รู้ปะไม่รู้ไทยเราเรียกลูกอะไรนะคะเนี่ยลูกวีว่า นะคะเขาจะเป็นลูกแบบนี้ นี่ค่ะอร่อย ช่วงนี้เป็นฤดูของเขาด้วยค่ะ เนาะมา มากินกัน ผลไม้ต้องไว้ใจป้าแป๋ว <laughs> ไปไหนนะไม่มีผลไม้ป้าแป๋วไม่ว่าจะกินข้าวหรือว่าจะกินอะไรอ้าว โอ้จัง <laughs> เรื่อง ขาดผลไม้ไม่ได้ นี่ค่ะ เวลาเราปอกออกมานะคะ เขาก็จะไอ้นี่ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆลูกลูกเอ่อลูกมะปรางหรือมะลงมะยมชิกบ้านเราคล้ายๆแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยป้าแป๋วชอบชอบเขาจะมีแค่ฤดูนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะแกะให้โอ๊ตจังก่อนนะ
洗って洗ってね。
อืม
もったいない。
อ่ะโอ๊ตจังอ่ะโอ๊ตจังโอ๊ตจังนั่งอยู่ทางนี้ เขาจะหวานอร่อยนะคะ อืมอืมหวานอร่อยค่ะ เขาจะออกเป็นคล้ายๆกับมะยงชิดหวานบ้านเราอะค่ะ ออกรสชาติคล้ายๆกัน มีเปรี้ยว มีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่เปรี้ยวไม่เยอะนี่ค่ะ เปรี้ยวนิดนึงแต่เปรี้ยวไม่เยอะ เราก็จะได้กินแต่หน้านี้แหละค่ะ ฤดูนี้ <laughs> ฤดูเดียวป้าแป๋วก็รอที่จะได้กิน เขาหาสวนเขาอยู่นะคะอ่ะโอจังโอจังกินอะไรติดคอตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย อะไรติดคอก็ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตั้งแต่ออกจากบ้านอืมอืมอืมคิริคุตะผลไม้ป้าแป๋วกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะอิ่มหรอกค่ะ ชอบมากเลย แกะเห็นไหมคะอืมค่ะก็เจอกับป้าแป๋วใหม่ในคลิปหน้านะคะป้าแป๋วขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามป้าแป๋วเนาะป้าแป๋ววันนี้ป้าแป๋วก็มาแวะ ดูพาดูบรรยากาศ พาดูบรรยากาศที่ป้าแป๋วเดินทางไปธุระกันเนาะว่าบรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายเจอกับป้าแป๋วคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ